สวัสดีทุกคน ปังปีนาศนะคะ พบกันครั้งแรกเลย ก็วันนี้คอนเทนต์แรกจะมาย้อมสีผมกัน จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจจะย้อมหรอก มันมาแบบ คือเมื่อวานใช่ป่ะ แป้งอะสระแชมพูม่วง แล้วผิดสูตรนิดนึง คือทุกคนเห็นม่วงๆตรงกลางหัวแป้งปะ นั่นแหละ คือแบบว่าแป้งแบบเทแบบเบาะลงไป แล้วคือแบบไม่ได้เกลี่ย คือเกลี่ยช้านั่นแหละ มันก็เลยเนี่ยติดเป็นสีม่วงตรงกลางอะทุกคน น่าเกลียดมาก <laughs> โคตรน่าเกลียด แป้งก็เลยแบบว่า อ่ะ วันนี้มาแก้กัน แป้งไม่รู้ว่าจะสะย้อมเป็นสีม่วงอีกดีไหม หรือว่าจะเป็นสีอื่น แต่ว่าแป้งอะซื้อสีย้อมผมสีนี้มา เขาเรียกว่าสีอะไรอะ เหมือนเป็น feel แบบสีฟ้าพาสเทลอะทุกคน นิเกโอะ เอ่อ พี บี ศูนย์สอง ก็จะลองดู ก็พื้นผมแป้งมันก็กัดมาแล้วอะ คือก่อนหน้านี้แป้งย้อมสีเทาเว้ย แล้วคือแบบว่ามันหลุดไปแล้ว มันก็เลยเหลือแบบเป็นสีพื้นที่แบบเทาๆนิดนึง ไม่ได้เข้มมากอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะติดแหละ ก็เดี๋ยวลองดู อืม แต่ไอ้ม่วงๆเนี่ยจะทำยังไงกับมันดี อ่ะ ลองดูทุกคน อย่างที่บอกของนิเกโอะ แล้วก็ developer อะ แป้งใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ คือมันแบบมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า ไอเนี่ยนิเกโอะอะไม่ทำร้ายผมเลย คือตอนเนี้ยสภาพผมแป้งอะคือไม่ไหวแล้ว คือมันผ่านการแบบสมรภูมิเยอะอะ คือก่อนหน้านี้แป้งทำสีผมเยอะมาก แต่ว่าไม่ได้ถ่ายลงนะ อืม อันนี้แป้งจะลองใช้ developer แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ดู ก็ดูว่ามันจะรอดไหม แล้วก็แป้งเพิ่งตัดสินใจได้เมื่อกี้นะว่าแป้งจะยังไม่ทำทั้งหัว เพราะเผื่อพลาดอีก เพราะแป้งทำพลาดเยอะมาก ทำอะไรก็พินาศแป้งอะ วันนี้แป้งจะลองทำแบบเป็นไฮไลท์ดู แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันโอเคอะ สีมันติดดีหรือว่ามันไม่ fail อะนะ แป้งจะลองลงทั้งหัว อืม แล้วก็แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะรอดหรือเปล่า อืมอ๋อ อันนี้ต้องขอโทษอีกอย่างหนึ่งนะ คือแป้งใช้กล้องมือถือถ่ายตอนกลางคืน เพราะว่ากล้องแป้งนู่น นอนแองแมงอยู่นู่น เมมเต็มทุกคน โทษที <laughs> โอเค อย่างแรกนะ แป้งว่าจะใช้สักนิดนึงก่อน เดี๋ยวลองแบ่งผมว่าจะทำเป็นช่อๆอ่ะ เป็นไฮไลท์ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ลองดู พังวะเนี่ย เออเออยังไม่ใช้หมดนะทุกคน เอาไว้เผื่อทั้งหัว จะพอไหมวะ อ๋อ มันเป็นครีมนี่หว่า คือแป้งลืมบอก มันเป็นครีมนะทุกคน อันนี้แป้งก็ยังไม่เคยใช้ แป้งก็แบบกะๆไปก่อน และต้องใส่มากน้อยแค่ไหนอะคุณ อ่ะ มั่วไปนะทุกคนนะ อย่างที่บอกแหละ จะปังหรือจะพังก็ รอดู ทำนิดเดียวก่อน โอ้ตอนนี้เริ่มแบ่งผมกันก่อน เอาไงดี เดี๋ยว แป้งวางแผนก่อนนะ แป้งรู้แล้วว่าแป้งลืมอะไร แป้งไม่มีฟอยล์เว้ย เพราะฉะนั้นแป้งจะ ดี ไอ วาย จากฟอยล์เป็นถุงพลาสติกแล้วนะ ว่าแต่กรรไกรฉันหายไปไหน แป้งจะตัดแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เนี่ยพันรอบหัวเอา ปกติมันจะต้องใช้ฟอยล์ใช่ปะแป้งไม่มี เอาละทุกคน ตอนนี้แป้งว่ามันน่าจะได้แล้วนะ แป้งก็ เราก็ทิ้งระยะห่างไว้สักพักหนึ่งแล้วอะมันก็เปลี่ยนสีแล้ว ลองแค่นี้ดูก่อน นิดเดียว ประมาณ สามสี่ ช่อก็ จะเริ่มแล้วนะทุกคน โอ้ยทำไง เราใส่ถุงมือกันก่อนดีกว่า โอ้ย เริ่มช่อแรก เห็นปะวะ ได้อยู่ อืม ได้อยู่ เริ่มแล้วนะ เราเริ่มจาก ช่อแรกก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ มาจากไหนเนี่ย เออ โอ้โห ทุลักทุเลมาก โคตรทุลักทุเล ไม่แยกไปทั่วไหมวะ ลิ้นเลยเฮ้ย ผมสั้นลำบากนะตอนทำอ่ะ ตอนแป้งผมยาวอ่ะทำง่ายมาก ไม่น่าเลย ไม่น่าใจร้อนเลย ไปไปต่อ ก็ไปเรื่อยๆโดนหน้า เอาละ ปังพินาศของเป๊ะ แป้งเปิงไม่ต้องใช้แล้ว โอ้โห แต่กลิ่นดีนะ กลิ่นดีกว่า กลิ่นดีกว่ายี่ห้อที่เคยใช้มาก่อนหน้านี้ อันนั้นกลิ่นเขาแรงมาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าสีอ่ะมันจะติดได้แค่ไหนอ่ะ รอดไหมวะเนี่ย เละแน่ๆเลยนันทิชาเอ่ย ไปก่อนทำไปก่อนค่อยมาแก้ทีหลัง นี้เราก็ เราจะห่อกันแล้วนะทุกคนเหมือนห่อกระท้อนอะ อะไรวะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย อ้าว เอาอะไรห่อกู พันไปก่อนแล้วกัน ที่ได้ขาแป้งเปื้อนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยทุกคนได้ยินไหมอ่ะ คือขาแป้งเปื้อนแล้วตอนเนี้ย คือแป้งบอกจะห่อเว้ย แต่แบบว่า <laughs> ไม่มีอะไรแบบผนึกมันอะ เวรกรรม พื้นห้องกูก็เปื้อน เอานี้ไปก่อน ทำไงดี โบ๊ะ โบ๊ะ เหี้ยอะไรเนี่ย อันนี้เราก็ ย้อมไปแล้วนะ ได้ประมาณสี่ช่ออะ สีหมดก่อน <laughs> ก็ เดี๋ยวทิ้งไว้สักสี่สิบห้านาที แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล้างเป่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูผลลัพธ์กันว่าจะ เฟลหรือเปล่า แต่ว่าแป้งคิดว่าอย่างไงมันก็ต้องเลอะส่วนอื่นอะ เพราะว่า ดูดิ เละเทะไปหมดเลย แป้งรู้สึกว่า ไม่รู้ว่ามันจะพังหรือมันจะปังนะ แล้วมันก็หนักไปทางนี้ด้วย เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ สี่สิบห้านาที เจอกัน คนคือมันครบเวลาแล้ว แล้วแป้งก็ ไปล้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแป้งจะลองเป่า แล้วก็จะดูว่า มันติดมากน้อยแค่ไหน แต่เมื่อกี้แป้งดูมันก็ เหมือนจะติดนะ แต่เหมือนเขาเรียกว่าไงอะไม่ค่อยชัดอะ สีมันคล้ายๆกับพื้นผมแป้งเลย เดี๋ยวแป้งจะลองเป่าดู ท่านแดน ทุกคนเห็นความเปลี่ยนแปลงปะ แป้งไม่เห็นนะ <laughs> คือมันเป็นความผิดแป้งเองที่แบบว่า ไม่ได้อ่านแล้วแป้งคิดว่ามันเป็นสีน้ำเงิน แต่จริงๆแล้วอะอ้าวกล่องอยู่ไหน คืออ่ะไอตัวเนี้ย มันเป็นสีเทาเว้ย เทาแบบว่าประกายน้ำเงินอะมันคือ Pastel Blue Blue Linen แล้วแป้งไปดูรีวิวมาสีเนี้ยมันจะเป็น สีเทาประกายฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน แต่ว่าแป้งคิดว่ามันเป็นสีน้ำเงิน มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่อ่ะ คือมันไม่เปลี่ยนเลยแหละ แต่ว่ามันก็เข้มขึ้น ไอ้ม่วงๆแป้งมันก็ยังไม่ค่อยหายไป อันนี้แสงมันไม่ค่อยชัดด้วยอ่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้าแป้งจะลองถ่ายกับแสงธรรมชาติให้ดูแล้วกัน แต่ว่าเท่าที่ดูดูมันก็น่าจะ เฟลนะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยย้อมทั้งหัว เดี๋ยวค่อยกลับมาแก้ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอาสีอะไร เพราะว่าแป้งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆก่อนที่จะย้อมดำนะ ต่างอยู่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูแสงธรรมชาติกัน โอเค ยังไงก็อยากให้แป้งทำสีอะไรก็บอกมาได้เด้อ สวัสดีค่ะ โอันนี้ก็คือแสงธรรมชาตินะ แป้งว่ามันก็ติดอยู่ สวยอยู่ แต่ว่ามันต้องย้อมทั้งหัว ดูดิ คืออันนี้คือสีที่ย้อมเมื่อคืน แล้วก็อันนี้คือสีเดิมของผมแป้งจะออกเหลืองๆก็โอเค แต่ว่าต้องย้อมทั้งหัว ก็เดี๋ยวถ้าต้องย้อมทั้งหัวเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะ โอเค บ๊ายบาย